สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้มาพบกับช่องสาวน้อยพระเครื่องกันอีกแล้วนะคะ EP นี้ EP ที่ 7 แล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันเนาะช่องทางการติดต่อนะคะ ID Line นะคะ 0631308002 นะคะพี่ๆเบอร์โทรนะคะ 0993670806 นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจพระนะคะ อยากสอบถามราคานะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ มาองค์แรกเลยนะคะ พี่ๆไปองค์ที่1เลยนะคะ องค์ที่1นะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ พี่องค์นี้ นี่นะคะ เป็นเหรียญเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยนะคะ พี่ๆนี่นะเหรียญสวยมากเลยนะคะ พี่ๆนี่นะเหรียญสวยมากเลย นี่นะคะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ นี่นะพยายามจะให้ดูชัดๆนะคะ ถ้าเกิดไม่ชัดยังไงก็ทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ไปองค์ต่อไปนะคะ องค์ต่อไปองค์ที่2นะคะ องค์ที่2เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะก้นลายเซ็นนะคะพี่ๆนี่นะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ นี่นะ ให้ดูรอบๆช้าๆชัดๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะพี่ๆนี่นะคะ สวยๆนะคะองค์นี้ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะ สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือสอบถามราคาได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะคะ พี่ๆนี่นะ ให้ดูรอบๆนะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ นี่นะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้เหรียญนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะคะ นี่นะคะ พยายามจะส่องให้ดูชัดๆนะคะพี่ๆถ้าเกิดไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ชัดยังไงก็สามารถทักไลน์มาขอดูรูปภาพได้เลยนะคะ นี่นะ ไปองค์ต่อไปนะคะ องค์ที่4นะคะ นี่นะคะเหรียญที่4นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะองค์นี้เก่าๆเลยนะคะ นี่นะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆ นี่นะคะให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะคะด้านนี้ด้านหลังนะคะ นี่นะคะให้ดูทุกมุมเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆ ไปรายการต่อไปนะคะรายการต่อไปนะคะ รายการที่5นะคะ นี่นะคะรายการที่5เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆนี่นะ นี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆองค์นี้สวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ นี่นะคะสวยๆนะคะ นี่นะ EP นี้จะไปเร็วๆหน่อยนะคะพี่ๆนี่นะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆสนใจนะคะสามารถ add ID มาได้เลยนะคะราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะพี่ๆนี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะรายการที่6นะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่6เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะออกวัดห้วยเขนนะคะนี่นะคะองค์นี้เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะดูความเก่านะคะ นี่นะ นี่นะคะรูปหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะคะพี่ๆนี้ใต้ฐานนะคะสวยๆนะคะองค์นี้ นี่นะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะพี่ๆ นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้เลยนะคะ ID Line นะคะ 0631308002 นะคะพี่ๆสามารถทักมาสอบถามราคากันได้เลยนะคะ นี่นะ รายการที่7นะคะพี่ๆรายการที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ นี่นะคะเหรียญนี้เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะเก่าๆเลยนะคะปี2521นะคะพี่ๆนี่ พยายามจะส่องให้ดูชัดๆนะคะ นี่นะคะให้ดูรอบๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะ ราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะพี่ๆนี่นะสามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ นี่นะ ให้ดูรอบๆช้าๆชัดๆนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีกนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะด้านหลังนะ นี่นะคะให้ดูช้าๆชัดๆนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อพรหมนะคะพิมพ์ครึ่งซีกนะคะพี่ๆ นี่นะคะใต้ฐานนะคะพี่ๆ นี่นะ ไปรายการต่อไปนะคะ รายการที่9นะคะพี่ๆรายการที่9เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะใหญ่นะคะพี่ๆนี่ องค์นี้เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่ ให้ดูความเก่าเลยนะคะ นี่นะ พยายามจะส่องให้ดูชัดๆนะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ นี่นะคะพิมพ์ขนมเปี๊ยะใหญ่นะ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆนะคะพี่ๆ นี่นะ สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะ ต่อไปรายการที่10นะคะ นี่นะคะพี่ๆ รายการที่10เป็นพระผงหลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะให้ดูช้าๆชัดๆนะคะ เป็นพระผงหลวงปู่บุญนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังสวยๆนะคะพี่ๆ นี่นะ ต่อไปนะคะ ไปรายการต่อไปนะคะ การต่อไปนะคะ รายการที่11นะคะ นี่นะ รายการที่11เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะพี่ๆ นี่นะ เหรียญสวยๆนะคะพี่ๆนี่ สวยๆเลยนะพี่ๆ นี่นะคะ ให้ดูช้าๆชัดๆนะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆไปนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ทักมาสอบถามดูรูปภาพขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ สามารถทัก ID Line มาได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนทัก ID Line ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวหนูจะปักลิงก์ LINE นะคะ ไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ พี่ๆสามารถจิ้มลิงก์กดไปได้เลยนะคะ นี่นะ ไปรายการที่12นะคะ นี่นะพี่ๆรายการที่12เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะกำแพงเพชรนะคะพี่ๆนี่นะ เก่าๆเลยนะคะให้ดูนี่นะคะเก่าๆเลยนะคะเนื้อเก่าๆเลยนะ นี่นะคะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะ นี่นะคะ สวยๆนะคะพี่ๆองค์นี้ นี่นะคะเนื้อสวยๆเลยนะ นี่นะคะให้ดูรอบๆนะคะให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะคะพี่ๆ ถ้าเกิดไม่ชัดยังไงก็ทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะ ต่อไปรายการที่13นะคะ นี่นะคะพี่ๆรายการที่13เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะวัดฉลองภูเก็ตนะคะพี่ๆนี่นะคะถ้าเกิดหนูพูดผิด ตรงไหนนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนี่นะคะ เหรียญสวยๆนะคะพี่ๆ นี่นะ นี่นะคะให้ดูรอบๆเลยนะ เหรียญสวยๆนะคะพี่ นี่นะ ให้ดูช้าๆชัดๆนะคะ นี่นะคะพี่ๆ ไปองค์ต่อไปนะคะ นี่นะคะรายการที่14แล้วนะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณนะคะวัดบางคลานนะคะพี่ๆนี่นะ นี่นะคะเนื้อเก่าๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้ นี่นะคะให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะคะเก่าๆจริงๆนะคะองค์นี้ นี่นะคะให้ดูรอบๆเลยนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดชอบนะคะ สามารถทักมานะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือสอบถามราคาได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันทุกองค์จริงๆนะคะ ราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะเนื้อ รายการที่15แล้วนะคะพี่ๆรายการสุดท้ายแล้วนะ รายการสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนี่นะคะ เป็นองค์สุดท้ายแล้วนะคะของ EP นี้นะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่นะ เนื้อสวยๆเก่าๆนะคะพี่ๆนี่ ให้ดูชัดๆนะคะ ให้ดูช้าๆชัดๆนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะ นี่นะ EP ที่ 7 นี้ก็จบแล้วนะคะ พี่ๆฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งนะคะ จะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปเนาะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ID Line นะคะพี่ๆ0631308002 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0993670806 นะคะ พี่ๆท่านไหนทักไลน์ไม่เป็นหรือแอด ID Line ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวหนูจะปักลิงก์ไลน์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ พี่ๆสามารถทักจิ้มลิงก์ไปได้เลยนะคะ เจอกัน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ